อะไรครับ
ก็ได้เหรอ โอเค ไม่ต้องกลัวแม่เสียใจ เพราะว่ามันเป็นเมนูที่เราทำกันขึ้นมา <laughs> ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ตกลงมันอร่อยป่ะ
อร่อยครับ
จริงป่ะ
จริงครับ
เหรอ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่โบจะให้ดาก้าเข้าครัวทำอาหารนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นอาหารสีชมพูทั้งหมดนะคะ ก็จะลองคิดเมนูเอง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะลองไปหาวัตถุดิบที่เป็นสีประมาณสีออกม่วงๆนะคะ แล้วให้ดาก้าทำจะได้เป็นเมนูอะไรนะคะ รอติดตามนะคะ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
กลับมากับช่อง
ตอน
Life of Bow นะครับ
ตอนนี้นะคะดาก้ากลับมาจากโรงเรียนแล้ววันนี้เนี่ยแม่อยากจะให้ดาก้าทำอาหาร
ครับ
อยากจะให้เป็นสีชมพู
Yeah
ออกม่วงๆได้เอาเป็นโทนนั้นนะ เพราะเมื่อเช้าเนี่ยแม่ไปหาซื้อของมาแล้วก็ได้มาบางส่วน
ครับ
อย่างแรกที่จะให้ดาก้าทำเนี่ยเป็นซุปนะ
ครับ
อ่านี่แม่โบได้ซุปมานะคะ ก็ซื้อซุปกระป๋องมาเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะเทใส่นี่ แต่ว่าเราจะทำให้มันเป็นสีโดยการใส่บีทรูทซึ่งแม่โบอ่ะต้มแล้วก็เอาไปปั่นเดี๋ยวลองดูนะนี่เป็นครั้งแรกของแม่กับดาก้านะที่จะทานบีทรูทซุปนะ
ครับ ครับ ครับ
จริงๆคนฮังการีทาน แต่ว่าเขาทานแบบเป็น cold soup เป็นซุปเย็นๆ เอาไว้ทานตอนหน้าร้อน อันนี้เราจะลองทำแบบเป็น hot soup นะ ซุปที่ร้อน โอเคครับดาก้าเทนี้ลงไปในหม้อ ใช้ช้อนช่วยหน่อยลูกอือฮึ เอาออกมาให้หมดนะ โอเค เอาออกมาให้หมด หมดแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า ถ้างั้นเทน้ำลงไปลูก ต้องใส่น้ำลงไปด้วย จริงๆเขาให้ใส่น้ำหนึ่งกระป๋อง เราก็วัดจากในนี้ลูก อ่าดาก้าเอานี้คนครับ
ครับ
ช่วงนี้ดาก้าเขาจะทานอาหารที่สุขภาพดีใช่ไหมลูก
Yeah.
อ่ะค่อยๆคนนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหกซะก่อน คนให้มันละลายเข้ากันเฉยๆอะลูก
ครับ
อือฮึ ดาก้าชอบทำชอบให้คุณแม่ทำอาหารทานเองเนาะชอบให้แม่โบทำใช่ไหมเพราะเรารู้ว่าเราใส่อะไรลงไปในอาหารบ้างเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็จะไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ผงชูรสใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อืม <coughs> ระหว่างนี้เราก็จะทำให้มันเป็นสีโดยการใส่บีทรูท เป็นไงสีสวยนะแม่ว่าแม่โบเป็นคนที่ชอบบีทรูทมากนะ มัน หอม
And then mix it ใช่ไหมครับ
มันหอมแล้วก็ค่อยๆค่อยๆไหนขอดูสีหน่อย
โอ้
ไหนลองคนสิ อืมจริงมันอร่อยมากเลยนะ มันหวานหวาน มันเป็นตระกูลเดียวกับพวก แครอทหัวไชเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันจะออกหวานเห็นไหมสีสวยอะเป็นซุปไก่ที่เป็นสีชมพูออกม่วงๆอะสวยไหมลูก
สวยครับ
ชอบนะ
ชอบครับ
แม่คิดเองนะเนี่ย
จริงเหรอครับ
จริงครับ
ว้าว
หอมบีทรูทเนาะคือมันกินเล่นได้ มันอารมณ์คล้ายๆแบบแครอทอะคือทำได้หลายเมนูไงแม่ก็เลยเดาเอา โอเค ถ้างั้นระหว่างรอซุป เดี๋ยวเรามาทำสปาเกตตี้
Yeah.
คุณแม่เตรียมเส้นสปาเกตตี้ที่ลวกเอาไว้แล้ว
อุ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้อะครับสีม่วงๆเลย
มันเป็นทำมาจากข้าวกล้อง แต่เส้นมันจะร่วนนิดนึงอะลูก
อ๋อ
มันไม่เหมือนแบบสปาเกตตี้ทั่วไป เพราะมันทำมาจากข้าวอะเอา
ครับ
เอาน้ำมันใส่นะนิดเดียวนะ ค่อยๆเท
ใส่ใส่ทั้งหมดเลยครับเล่นครับ
ค่อยๆเทลูก ค่อยๆเทอีกหน่อย อีกหน่อย โอเคพอลูกเราใช้น้ำมันมะกอกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวดาก้าใส่กระเทียมสับที่แม่โบเตรียมไว้นะคะเคี่ยวเอาให้หมดนั่นแหละ ไหนแม่ดูฝั่งนี้ อ่าผัก พอกลิ่นกระเทียมเริ่มหอมก็เบคอนลงเลยลูก เบคอนก็หั่นไว้แล้วนี่อ่ะ
Yes sir. โอเคครับ
อ่ะใส่ไปให้หมดเลย หรือพอแค่ไหนชอบแค่ไหนก็พอแค่นั้นก็ได้ไม่ต้องหมดก็ได้ อ่ะไหนๆก็หมดแล้วเอาให้หมดไปเลยโอเคอ่ะผัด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 กี้ลืมพริกอ่ะใส่พริกลงไปสักหนึ่งไหมลูก อ่ะใส่ผักลงไปเลยเนาะอ่ะ ไม่ต้องทำงั้นลูกเดี๋ยวเผ็ด
อ้าวขอโทษครับ
อ่ะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะแล้วเดี๋ยวก็ลงเส้นแล้วลูกอืม อืม เป็นไงหอมไหมลูก
หอมครับ
เนาะแค่นี้ก็หอมแล้วอ่ะเบคอนเจอกระเทียมเจอกลิ่นพริก แม่โบลวกเส้นไว้แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกไปนิดนึงเส้นมันไม่ค่อยเหนียวเหมือนสปาเกตตี้ทั่วไปนะคะเป็นเส้นที่ทำมาจากแป้งข้าวกล้องก็เลยอาจจะร่วนนิดนึงนะลูกแต่ว่ารับรองสุขภาพดีไหนดูสิ เขี่ยให้มันอยู่กลางกระทะหน่อยลูก อืม หอมเลยหอมฉุยเลย แอบมาดูซุปของเรานะคะ ซุปเราเดือดก็ใช้ได้แล้ว สีสวย นี่ของดาก้าเป็นไงครับเอาอีกหน่อย ให้เบคอนแบบ กรอบกว่านี้อีกหน่อยเนาะเป็นไงลูกพอได้แล้วนะเมื่อกี้ดาก้าใส่พริกเพิ่มไปอีกเม็ดนึงคงไม่เผ็ดมั้งลูกเพราะว่าเราไม่ได้แบบเอาไส้มันออกมาเนาะไม่ได้เอาเม็ดของพริกออกมาโอเคถ้างั้นเดี๋ยวดาก้าใส่เส้นลงไปได้แล้วลูก
ครับ โอเคครับ
อืมมันอาจจะติดจานนิดนึงก็ ใช้สองมือครับว้ายอุ้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนอะนิดหน่อยนิดหน่อยโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะจับดีๆลูกจับจานดีๆเอาไปถือไปใกล้ๆใกล้ๆกระทะเลยอ่ะฮะ
I need the apple.
ค่อยๆผัดนะเพราะเส้นดูแบบว่าพร้อมที่จะเละ แต่ก็หน้าตาดีอยู่นะ
Yeah.
ใส่น้ำมันหอยอย่างเดียวก็อร่อยแล้วเพราะเบคอนก็เค็มแล้วลูก <coughs> ไม่เยอะนะไม่เยอะ ไม่เค็มเติมได้ แต่เค็มแล้วแก้ยาก อีกหน่อยอีกนิดนึง อีกนิดนึงก็ได้มั้ง นิดเดียวโอเคพอ นั่นแหละเบาๆงั้นนั่นลูก อืมไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนมาม่าของดาก้าจำได้ไหม คนจะเละไปหมดเลยอ่ะเรามีออริกาโน่นะที่เคยสั่งพิซซ่าแล้วก็
Yes, sir.
ใส่ออริกาโน่ค่อยๆโรยค่อยๆโรยลูกค่อยๆโรยให้ทั่ว อ่ะโอเค ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่นี่เรามีเนาะเราเก็บเอาไว้จากการที่เราสั่งพิซซ่าแล้วเราก็กินไม่หมด
Yeah.
โอเคไปพอละเดี๋ยวจะยิ่งเละไปกันใหญ่
Yes.
อ่าจัดเสิร์ฟครับค่อยๆนะค่อยๆ อืม โอ้โห แหลกเหลวมาก สีเหมือนผัดน้ำเลียบเลยอะดาก้าจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ก็ใช้ได้อยู่แม่ไม่ได้ซื้อผักอะไรมาโรยหน้า เพราะว่าธีมเราเป็นแบบสีนี้ไง มีพริกนิดนึงอ่ะให้พริกอยู่ข้างบนหน่อย สวยงาม สวยงาม
สวยงามครับ
อืม อ่ะ สวยงาม ได้หนึ่งจานแล้วนะครับ
Yes. Bon appetit
จานเมนมันออกเป็นสีม่วงๆบ้างไหมอะตอนซื้อมันเป็นสีม่วงนะลูก
buddy.
แต่พอผัดแล้วก็ออกดำๆนิดหน่อย โอเค ไม่เป็นไร รอซุป
ตอนดมมันดมแบบพิซซ่าเลยครับ
เพราะมันมีออริกาโน่ไงลูกแล้วก็มีเบคอน
Yeah.
โอเค
ใช่ครับ
ซุปมาแล้ว มีอะไรอีกครับ
มีเค้กอีกครับ
มีเค้กด้วย
แล้วก็มีฟรุต
ฟรุตมีแก้วมังกรนะคะนี
แก้ว่มังกร
แก้วมังกรสีแดงเลย เค้ก Red Velvet ที่เป็นสตรอเบอรี่ เป็นไงนี่พอได้ไหม
พอได้ครับ
พอได้เหรอ พอได้ใช่ไหมแล้วก็มีซุป
ครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มการชิม
นี่ครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนยังไม่มีเครื่องดื่มเลย
ใช่ครับ
แป๊บนึงนะ
โอเคครับ
นี่แม่ทำน้ำแข็งที่ใส่ดอกไม้เข้าไปข้างในนะ มันเป็นสีฟ้าอย่าเพิ่งตกใจนะ เดี๋ยวแม่ใส่น้ำก่อน ดูดีนะ แต่ว่าน้ำเป็นสีน้ำเงินน่ะ เดี๋ยวดาก้า แม่แม่ไปเทตรงนั้นดีกว่าเดี๋ยวเอามา
โอเคครับ
เดี๋ยวมานะแม่โบทำดอกไม้ที่อยู่ในน้ำแข็งไว้ เดี๋ยวจะใส่น้ำดอกอัญชันรอแป๊บรอแป๊บ เดี๋ยวครับอย่าพึ่ง มันยังไม่เข้าธีม สีมันยังไม่ใช่ เดี๋ยวดาก้าดู magic นะ นี่มันเป็นสีน้ำเงินใช่ไหม
What? ใช่ครับ
สีน้ำเงินนะ
Magic.
magic เปลี่ยนสียัง เป็นสีม่วงยัง
เป็นครับ Oh my gosh
เป็นสีม่วงยัง
เป็นแล้วครับ
คุณแม่ลืมใส่น้ำผึ้งก่อนหน้านี้
ไม่หวานเลยครับ
คุณแม่ลืมใส่น้ำผึ้งใส่น้ำไอ้นี่ไปแล้วมันอาจจะไม่ละลายแล้วลูก เป็นสีม่วงไหม
เป็นครับ ขอดื่มนะครับ
ครับ
อะไรครับ
ก็ได้เหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมกันเลย
ใช่ครับชิมอันนี้ก่อน
ขอแบบไม่ต้องกลัวแม่เสียใจ เพราะว่ามันเป็นเมนูที่เราทำกันขึ้นมา เพราะว่าอยากลองให้มันเป็นสีนี้ไงลูกนะ
โอเคครับ
ลองดูสิ
อืม ก็อร่อยนะครับ
จริงป่ะ
จริงครับ
แม่ก็ว่ามันน่าจะอร่อยนะ มันดูแบบเข้ากันอะ
ใช่ครับ
นะ แล้วดูสุขภาพดี เค้กจะชิมเลยไหม หรือว่าอร่อยแน่
อร่อยแน่
อ่ะ ให้ชิมก่อน แล้วชิมผลไม้ด้วยนะ
<laughs> โอเคครับ
ใครอยากดูดาก้ากับแม่โบเนี่ยหาทำเมนูอื่นนะคะ ที่เป็นสีอื่นนะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเนาะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวดาก้าทานสปาเกตตี้ให้หมดได้ไหมเย็นเนี้ย
ได้ครับ
จริงนะ
โอเคครับ
โอเค
สามสองหนึ่ง อืม
อะไรอร่อยสุดในเนี้ยโอ้โหดูเค้กสิ
จริงๆครับอันนี้อร่อยสุดครับอืม
Red Velvet ที่ราดด้วยสตรอเบอรี่แล้วก็เป็นแบบครีมสตรอเบอรี่ด้วยใช่ไหมลูก
อือฮึใช่ครับ อืม
อ่ะผลไม้มั่งผลไม้มั่งผลไม้มั่ง แก้วมังกร dragon fruit
ครับ
อืมที่ต่างประเทศแพงมากนะ อืม แก้วมังกรลูกหนึ่งที่ต่างประเทศนี่แบบ เป็นร้อยอ่ะเนาะต้องจิ้มนั้นด้วยอืม
Very purple ใช่ครับ สามสองสามสามหนึ่ง อืม อร่อยแล้วครับ
ใช้ได้ใช่ไหมหวานไหม
ก็
ถ้าไม่จิ้มมาลองกินแบบไม่จิ้ม
จริงๆไม่หวานครับ
ไม่หวานเหรอ ไม่หวานเหรอลูกอ๋อไม่หวานมากอะไรอร่อยสุดในเนี้ย
ไม่หวานแล้วครับ อืม แค่ครับ
<laughs> เค้กเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ขอบคุณนะลูกเค้กซื้อมา
เพราะเค้กมันหวานสุด เค้กเค้กก็หวานสุดครับ
โอเคแล้วถามจริงสปาเกตตี้ทานได้ปะเผื่อคนอื่นไปทำตาม
ผมสัญญาที่ดาก้ากินได้ครับ
กินได้จริงๆใช่ไหม
กินได้ครับ
เพราะว่าเส้นมันอาจจะแบบสุขภาพดีนิดนึงอะเนาะถ้าใครที่เสียสละเพื่อสุขภาพที่ดีได้เนี่ยแล้วลดลดความอร่อยลงมานิดนึงก็แนะนำเมนูนี้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ ครับ
อย่าลืมนะคะใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอยากดูเมนูไหนก็คอมเมนต์มาบอกนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายปู
ภาพปก ไหนลองเปลี่ยนหน้าสิ